ไทยทึ่ง
ผัดไทยนะครับหนึ่งในเมนูอาหารไทยที่ถือได้ว่าได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติเป็นจำนวนมากครับถึงขนาดที่ฝรั่งมังค่าครับมาเที่ยวเมืองไทยครั้งใดก็ต้องถามหาแต่ว่าโอ้ยผัดไทยผัดไทยอยู่ไหนไอต้องการผัดไทย <laughs> ก็เรียกได้ว่ายกย่องให้ผัดไทยครับเป็นหนึ่งในเมนูอาหารที่อร่อยที่สุดอันดับที่ 5 ของโลกเลยทีเดียวครับจากการโหวตของนักท่องเที่ยวทั่วโลกในเว็บไซต์ CNN อีกด้วยครับ และในวันนี้ครับรายการ Made in Thailand ขอพาคุณผู้ชมมาร่วมยกระดับผัดไทยขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งครับกับร้านผัดไทยทศกัณฐ์ที่ตลาดนัดเลียบทางด่วนรามอินทราร้านนี้ครับ
ชื่อบิ๊ดนะคะ เป็นเจ้าของร้านผัดไทยทศกัณฐ์ค่ะ ที่มาของชื่อนี้คือเริ่มแรกเลยเราขายผัดไทยธรรมดาเป็นผัดไทยสูตรโบราณนะคะ แล้วก็มีเป็นกุ้งปูปลาหมึก 3 อย่าง แล้วปัญหาของเราตอนแรกก็คือตัวปูเนี่ยค่ะเราใช้เป็นเนื้อปู พอเราเอาไปผัดรวมกับในเส้นผัดไทย เราลูกค้าก็จะมองไม่เห็นเป็นปูค่ะ ทีนี้เราก็เลยเอามาเป็นโรยหน้าแทน พอโรยหน้าแล้วเกิดหน้าตามันดูดีขึ้นมา ลองคิดหน้าผัดไทยเพิ่มเพื่อให้เป็นทางเลือกของลูกค้าด้วย อยากทำหลายๆหน้าเอาหน้าแปลกๆเข้ามา ก็เลยตั้งใจว่าจะทำผัดไทยให้ครบสัก10หน้า บังเอิญนึกไปถึงหน้าของทศกัณฐ์ค่ะ ก็เลยโอเคผัดไทย10หน้าทศกัณฐ์ก็มี10หน้า มันก็เลยเป็นตรงที่ว่าผัดไทยทศกัณฐ์
ผัดไทยทศกัณฐ์นะครับเป็นร้านผัดไทยสูตรโบราณนะครับที่เพิ่งเปิดขายมาได้ไม่นานครับแต่ขึ้นชื่อในเรื่องของรสชาติและก็ความแปลกใหม่ของผัดไทยซึ่งความแปลกก็อยู่ตรงที่มียักษ์ทศกัณฐ์มาลงมือผัดให้แบบนี้แหละครับเฮ้ยไม่ใช่ครับความแปลกของผัดไทยร้านนี้ก็ต้องอย่างที่เจ้าของร้านบอกแล้วครับว่าเขามีหน้าผัดไทยมากถึง10หน้าด้วยกันครับนั่นก็คือที่มาของชื่อร้านผัดไทยทศกัณฐ์นั่นเองครับ
ก็10หน้าหน้าแรกก็จะเป็นด้าน basic ธรรมดาผัดไทยทั่วไปคือผัดไทยธรรมดานี่คือหน้าแรกเป็น5ไข่ หน้าที่2ก็จะเป็นกุ้งสดค่ะ หน้าที่3นี้จะเป็นปลาหมึกเราจะใช้เป็นหนวดปลาหมึกยักษ์ค่ะ ตัวเนื้อของปลาหมึกยักษ์มันจะเหนียวหนึบกว่า หน้าปูร้านเราจะใช้เป็นเนื้อปูล้วนค่ะ หน้าต่อมาก็จะเป็นหน้ากุ้งแม่น้ำ หน้าต่อไปก็จะเป็นหอยแมงภู่นิวซีแลนด์อบชีสหอยเชลล์อบชีสไก่คาราเกะทอดค่ะปลาดอลลี่ทอด ส่วนหน้าสุดท้ายนี่หน้าช็อตเด็ดของเราเลยค่ะ ผัดไทยหน้ากุ้งมังกร ตอนนี้ feedback กลับมาดีมาก เพราะว่าออเดอร์ต่อวันของลูกค้าก็จะดีค่ะ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยครับว่าเมนูผัดไทยอาหารจานด่วนง่ายๆจะสามารถทำออกมาได้ถึง10หน้าขนาดนี้ครับโดยวัตถุดิบที่นำมาใช้ทำแต่ละหน้านี่ก็ไม่ธรรมดานะครับเหมือนกับยกพลขึ้นบกมาเลยทีเดียวครับซึ่งคุณพี่เจ้าของร้านเขานำเข้าอาหารทะเลหอยสดๆกุ้งมังกรตัวโตๆครับส่งตรงจากท้องทะเลสตูลครับทุกอาทิตย์ครับซึ่ง Made in Thailand มาทั้งทีจะให้ชิมเมนูผัดไทยทั้ง10หน้า10จานนี่คงไม่ไหวครับ เราก็เลยขอจัดหนักให้คุณผู้ชมด้วยเมนูพิเศษของทางร้านสำหรับคนชอบทานผัดไทยด้วยเมนูผัดไทยทศกัณฐ์ของแท้จานเดียวแต่10หน้าแบบทศกัณฐ์ครับ
เมื่อนั้น องค์ท้าวทศกัณฐ์ยักษ์สี ไม่เคยรักใคร มานานปี
ส่วนน้ำมันที่เราใช้ทอดกุ้งมังกรนะคะ น้ำมัน1กิโลจะสามารถทอดกุ้งมังกรได้แค่1ตัวเท่านั้นค่ะ คือเหมือนตัวน้ำในตัวกุ้งมังกรมันออกค่ะทำให้ความมันของน้ำมันมันจะหายไป แล้วน้ำมันก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีดำ
หลังจากที่ทอดกุ้งมังกรพระเอกหลักของผัดไทยแล้วนะครับก็นำกุ้งสดๆกุ้งแม่น้ำปลาดอลลี่นะครับลงทอดในกระทะระหว่างรอนะครับเราก็นำชีสมาวางบนหอยเชลล์ครับแล้วก็หอยแมงภู่นิวซีแลนด์อีกครับโอ้โหแล้วก็เอาเข้าเตาอบประมาณ10นาทีก็จะได้หน้าผัดไทยมาอีก2หน้าคือหน้าหอยเชลล์นะครับแล้วก็หอยแมลงภู่อบชีสนะครับโอ้โหน่าทานสุดๆเลยล่ะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับจะเห็นว่าหน้าผัดไทยของร้านนี้จะไม่เอาไปผัดรวมกับเส้นจันทร์เหมือนร้านผัดไทยทั่วๆไปครับแต่จะนำมาวางไว้บนเส้นผัดไทยครับซึ่งทำให้หน้าผัดไทยดูสวยงามน่ารับประทานและก็ไม่เละจนเกินไปนะครับทำให้ลูกค้านี่สามารถเลือกหน้าได้ว่าจะทานผัดไทยหน้าอะไรหรือว่าจะผสม2หน้าแบบ Mix and Match ก็ทำได้นะครับ
เสร็จแล้วนะคะ ผัดไทยทศกัณฐ์ค่ะ ผัดไทย10หน้านะคะหนวดหมึกยักษ์นะคะ หน้าต่อไปเป็นเนื้อปูค่ะนี่เนื้อปูล้วนๆขาวจั๊วเลย หน้าต่อไปเป็นหน้าไก่คาราเกะค่ะ หน้าต่อไปนะคะ เป็นหน้ากุ้งแม่น้ำกุ้งแม่น้ำเราสามารถทานได้ทั้งตัวนะคะ นี่แนะนำเลยหอยแมงภู่นิวซีแลนด์อบชีสหอยแมงภู่ตัวใหญ่มาก ต่อไปก็จะเป็นหอยเชลล์อบชีสค่ะ หน้าสุดท้ายเลยค่ะ หน้าเมนูแนะนำสุดๆกำลังฮิตมาก ทุกคนต้องรู้จักผัดไทยทศกัณฐ์คือหน้ากุ้งมังกรตัวนี้ ผัดไทยร้านเราจะไม่ได้ผัดลงไปกับเส้นค่ะ จะเป็นท็อปปิ้งซึ่งลูกค้าสามารถเลือกท็อปปิ้งได้เองด้วย ว่าถ้าอย่างเอาเป็นกุ้งรวมกับปูก็ได้ กุ้งมังกรกุ้งแม่น้ำกุ้งอย่างเดียวเลย3กุ้งก็ได้ค่ะจัดเต็มขนาดนี้ราคาไซส์นี้นะคะ ไม่แพงนะคะ ราคาขึ้นอยู่กับกุ้งมังกรตามไซส์ราคาอยู่ที่999 บาท
พี่เดินทางจากที่ไหนครับ
จากมินบุรีครับ ก็ดูจากหน้าเว็บครับจะเห็นว่าร้านนี้น่ากินก็เลยลองมาครับ
อะไรส่วนใหญ่พี่สั่งอะไรทานอะ
ก็เป็นกุ้งแม่น้ำแล้วก็แฟนก็จะเป็นปู
ปูมันเนื้อมันมันค่ะ อร่อยค่ะ
มาทานที่ร้านนี้บ่อยไหมครับ
ไม่เพิ่งเคยมาครั้งแรกเลยครับ
แล้วทำไมพี่ถึงเลือกมาทานที่ร้านนี้
ก็เห็นมันหน้าตาน่ากิน
และถ้าคุณผู้ชมท่านใดครับ สนใจอยากจะมาลองสัมผัสรสชาติความอร่อยของผัดไทยทศกัณฐ์ก็มากันได้นะครับ โดยร้านผัดไทยทศกัณฐ์มี 2 สาขาครับ อยู่ที่ตลาดนัดเลียบทางด่วนรามอินทราเปิดทุกวันยกเว้นวันพฤหัสบดีนะครับ และก็ตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ สะดวกสาขาไหนก็ไปใช้บริการสาขานั้นได้เลยนะครับ ทศกัณฐ์รับรองความอร่อยครับ
ผัดไทยทศกัณฐ์ Made in Thailand ค่ะ
ความไม่ธรรมดาของร้านแป๊ะราดหน้าเนี่ยนะครับไม่ได้อยู่ที่รสชาติของอาหารครับและก็ไม่ได้อยู่ที่ความหลากหลายของเมนู แต่มันอยู่ที่วัตถุดิบครับที่เอามาใส่ลงในราดหน้า และก็ราคาที่อลังการแบบนี้นั่นเองครับ ทำไมพี่ถึงเลือกของแพงๆมาใส่เมนูพี่ครับ
ลูกค้ามาเนี่ย
ครับพี่
มาบางคนมาจากต่างจังหวัด
ครับ
มาไกลๆอย่างเงี้ยผมอยากให้เขาประทับใจอะ
ครับทำไมมันถึงพิเศษแล้วก็ใหญ่กว่าเมนูอื่นฮะ
ของนอกเยอะอะ
ของนอกเยอะคือพวกส่วนผสมเนี่ยนะพี่
พวก วัตถุดิบของนอกเยอะมากพวกปูอลาสก้า
ครับผม ครับ
กุ้งล็อบสเตอร์
ครับผม
เป๋าฮื้อหอยแมงภู่นิวซีแลนด์
ครับ
มีหนวดปลาหมึกอีก
ครับผม
หมึกยักษ์อีก